มีอาร์ไปหม่ำข้าวเร็วไปเร็ว ไปวิ่งวิ่งไปกินข้าว ไปเร็วเร็ว เร็วเร็วไปกินข้าวเร็วเร็วเอาวิ่งเร็วเอาวิ่ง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  เอาวิ่งเร็ว เอามานั่งตรงนี้อีกแล้วไปวิ่งไปกินข้าวเร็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 ว ไปไปขอขอป๊าป๊ากินข้าวเร็วเร็วไปลูกไป
ขอเฉย
ขอขอดีๆอ่ะไปกิน อ่ะเดินไปกินแล้วแบบแม่กินนะ อ่า โอเคเก่งเร็วๆกินข้าวเก่งๆเอามากินเนี่ยแม่เลี้ยงข้าวให้แล้วเนี่ยเอา เอามา เอามาเร็วๆอ่ะไปกินเร็วๆลีลาเยอะเอาเอาไปอุ้ยแต่ละมือแต่ละเด อ่ะกินนี่มัมมัม โอเคเก่งอ่ะกินเลย อ่ะมาแม่โยนข้าวให้แล้วอ่ะมาแม่โยนให้แล้วอุ้ยเร็วๆเก่งเก่งเก่ง ต้องสร้างสถานการณ์ตลอดอุ้ยเร็ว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 เอาวิ่งหนีอีกแล้วทุกคนจะได้กินไหมเนี่ยข้าวเนี่ย